กราบนมัสการเจ้าค่ะดิฉันมีข้อข้องใจเมื่อรับศีล8แล้วไม่สามารถทานกาแฟก่อนพระอาทิตย์ หรือเจ้าค่ะขอให้หลวงพ่ออธิบายให้ฟังหน่อยเจ้าค่ะเพราะมีผู้ปฏิบัติธรรมท่านหนึ่งพูด กาแฟฉันได้ครับแม้แต่สายวัดป่าแต่เขาไม่ใส่นมเท่านั้นเอง นะครับกาแฟดำ ฉันได้ครับไม่มีกฎว่าห้ามพระอาทิตย์เลยเนี่ย นะครับเพียงแต่ว่า กาแฟเนี่ยคือ กาแฟก็เป็นปานะอย่างหนึ่งอ่ะ ท่านฉันน้ำปานะนะครับ ไม่หนักบางที บางวัดเนี่ยพอ3 ทุ่ม 4 ทุ่มหรืออะไรพวกนี้2 ทุ่ม 3 ทุ่มเขาประหยัดค่าไฟเขาปิดไฟคุณก็ต้องใช้ไฟฉายจะเดินเข้าห้องน้ำแต่สายวัดป่าเนี่ย4 ทุ่มเขาก็ปิดไฟแล้ว นะครับ เพราะว่าเขาประหยัดค่าไฟ แล้วก็คุณจะมาต้มน้ำก็ต้มกาแฟไม่มีน้ำร้อนแล้วครับ แล้วก็โยมที่บอกคุณก็บอกอาจจะบอกว่าไปเจอวัดอย่างนี้บอกกลางคืนก็ห้ามฉันกาแฟพระก็ว่าไปนั่นนะ ฉันได้ครับ แต่ถ้าเผื่อสายวัดป่าเนี่ยเขาจะไม่เติมนมเพราะนมเป็น มาจากสัตว์ ถ้าพืชได้น้ำปานะคือพืชได้กาแฟก็เป็นพืช ต้นกาแฟเนี่ย ถึงแบบบางทีอาตมาอธิบายบางทีเดี๋ยวไปขัดกับองค์อื่นที่เขาเทศพวกโยม ฟังมันไม่ได้หรอกแต่ในวินัยไม่นั่นคือวินัยเนี่ยพระไม่ได้ฉันอะไรเลยครับเพราะมันไม่มีวัด นะครับฉันแต่น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าเนี่ยน้ำเปล่าน้ำอะไรก็แล้วแต่ครับท่านก็ มีที่เก็บถ้าพอเริ่มมีวัดก็จะ มีโยมอุปถากมาถวายอาหารพระเช้า ท่านจะฉันมื้อเดียวนะครับ บิณฑบาตแต่คุณเคยไปพม่าไหมนะครับ บ่ายก็เณรก็ยังบิณฑบาตนะครับ แล้วก็เอาแล้วแต่ไม่ว่ากันเพราะเรามันไม่ใช่ประเทศเราแต่ของเราไม่มีบิณฑบาต นะครับแต่บ่ายกับบิณฑบาตหาอาหารคืออาหารเนี่ย เรื่องของการกิน นะครับคุณก็ต้องดูแต่โดย ถ้านี่ตอบเรื่องกาแฟอย่างเดียวนะเดี๋ยวผ่านไปเรื่องอื่นเดี๋ยวโยมจะงง นะครับ กาแฟฉันได้ครับ นะครับแต่ว่าเขาจะไม่ใส่น้ำตาลไม่น้ำตาลก็เป็นพืชได้ แต่ไม่ใส่นม นมเป็นสัตว์นะมาจากสัตว์นะครับ ก็จะเป็นแค่นั้นนะครับแต่ของเราเนี่ยบางทีทีอินวันไม่รู้มันอะไรก็ว่ากันไปนะครับติดคนคอกาแฟเข้าใจนะครับ แล้วคอกาแฟเข้าใจ